พระภิกษุสงฆ์พุทธศาสนา 2025-2026 เดินเพื่อสันติภาพ ในโลกที่มักจะแตกแยกด้วยความขัดแย้งและความแตกต่าง การเดินเพื่อสันติภาพระยะทาง 2,300 ไมล์ 2025-2026 นี้เป็นเสมือนแสงสว่างแห่งความหวังที่ลึกซึ้ง การแสวงบุญพิเศษนี้ซึ่งดำเนินการโดยพระภิกษุสงฆ์พุทธประมาณ 20 รูปจากเมืองฟอร์ตเวิร์ธ รัฐเท็กซัสไปยังวอชิงตัน ดี.ซี. ไม่ใช่เพียงแค่การเดินทางทางกายภาพเท่านั้น แต่เป็นพยานเงียบถึงพลังอันยั่งยืนของความเมตตาและความสามัคคี เริ่มต้นในเดือนตุลาคม 2025 และสิ้นสุดที่อาคารรัฐสภาสหรัฐในเดือนกุมภาพันธ์ 2026 พระภิกษุเหล่านี้เป็นตัวแทนของการปฏิบัติ ธุดงค์ โบราณเดินวันละ 20-30 ไมล์ โดยมักจะเดินอย่างสงบและมีสมาธิ สุนัขช่วยชีวิตชื่ออโลกะ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทางกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่คาดคิดของจิตวิญญาณอันอ่อนโยนของการเดินครั้งนี้ เตือนใจเราว่าสันติภาพนั้นข้ามพ้นสายพันธุ์ ภารกิจของพระภิกษุเหล่านี้เรียบง่ายแต่ปฏิวัติ เพื่อปลุกสันติภาพที่มีอยู่ในตัวแต่ละคน ด้วยการเลือกที่จะไม่ประท้วงแต่เพื่อสร้างแรงบันดาลใจพวกเขาเป็นแบบอย่างของทางเลือกที่ทรงพลังแทนการเผชิญหน้า การพึ่งพาความเมตตาของชุมชนตลอดเส้นทางเดินของพวกเขาเน้นย้ำถึงความเป็นมนุษย์ร่วมกันและความเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน การเดินครั้งนี้เป็นเหมือนการทำสมาธิที่มีชีวิต เป็นคำอธิษฐานเคลื่อนที่เพื่อโลกที่เต็มไปด้วยปัญหา แสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากการกระทำที่ยิ่งใหญ่ แต่เริ่มจากก้าวที่มีสติ เมื่อพวกเขาเดินทางผ่านประเทศจากภาคใต้ที่มีชีวิตชีวาไปยังหัวใจทางการเมืองของดีซี พวกเขานำข้อความที่สะท้อนลึกซึ้ง สันติภาพเป็นไปได้ก้าวหนึ่งใจหนึ่งไมล์หนึ่ง การสนับสนุนการเดินทางของพวกเขาคือการสนับสนุนอุดมการณ์ของความเข้าใจและความสามัคคีที่สังคมโลกของเราต้องการอย่างยิ่ง